สวัสดีครับ สวัสดี FC บังแงะทีเด็ดบอลทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีแฟนเพจทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็วันนี้มีฟุตบอลเตะกันหลายรายการนะครับ ก็มีตั้งแต่ fa cup อังกฤษนะครับ โคปาอิตาลีนะครับ ฟุตบอลลาลีก้า สเปน ฟุตบอลกรีซซูเปอร์ลีกนะครับฟุตบอลไซปรัสดิวิชั่นหนึ่ง ออสเตรเลียฮุนไดเอลีก อิสราเอลพรีเมียร์ลีก มีเยอะนะครับ วันนี้ก็ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คู่ได้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องให้บังด้วยนะครับ คู่แรกนะครับ เราเริ่มที่ฟุตบอล fa cup อังกฤษ คริสตัล พาเลซนะครับ จะเปิดบ้านพบกับ เอฟเวอร์ตัน คู่นี้เริ่มเตะกันเวลาตีสามตรงนะครับ ตามเวลาบ้านเรานะฮะ เรามาดูฟอร์มนะครับ Head to Head ที่เจอกันมาทุกรายการนะครับ พาเลซชนะหนึ่ง เสมอกันหนึ่ง และเอฟเวอร์ตันชนะสามครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มของนัดหลังสุดของเจ้าบ้านคริสตัล พาเลซนะครับ ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามนะครับ นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทีมเยือนเอฟเวอร์ตันนะครับ ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับแต่ที่แพ้สามนัดคือแพ้สามนัดรวดนะครับ ไล่มาตั้งแต่แพ้สเปอร์ สองหนึ่ง แพ้แมนซี สามหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดครับ บุกไปแพ้วูฟแฮมป์ตัน สามประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนในถ้วยฟุตบอลรายการนี้นะครับ พาเลซนะครับ ชนะสามแพ้สองนะครับ ไล่มาตั้งแต่ชนะฮาร์ลีพูล สองศูนย์ นะครับ อันนี้เล่นเกมเหย้า ชนะสโต๊ก สองหนึ่ง เกมเหย้านะครับ ชนะเอฟเวอร์ตัน สี่ศูนย์ เกมเหย้า แล้วก็ ไปแพ้เชลซี ศูนย์สอง สนามกลาง แล้วก็แพ้เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งประตูต่อสอง สนามเหย้านะครับ ส่วนเอฟเวอร์ตันนะครับ ห้านัดหลังสุดในรายการ fa cup นะครับ ก็ชนะสอง แพ้สอง เสมอหนึ่งนะครับ ไล่มาตั้งแต่เสมอเฮาส์ สองสอง เสมอเป็น ชนะเบรนท์ฟอร์ด สี่หนึ่ง นะครับ ชนะบอร์แฮม สองศูนย์ นะครับ แล้วก็สองนัดล่าสุดนี่แพ้พาเลซ สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้แมนยู สามหนึ่ง นะครับ เรามาดูความพร้อมของคริสตัล พาเลซกันก่อนนะครับ เจ้าบ้านครับของกุนซือรอยฮอดสันนะครับ เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปในรายการพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ความพร้อมวันนี้นะครับ ไม่มีแน่ๆก็คือชีคดูปูเล่นะครับ เจสุรันรักซักยี่ แซมจอห์นสโตน ร็อบโฮลดิ้ง และโจเอลวอร์ดนะครับ ซึ่งบาดเจ็บ ก็เป็น แข้งเดี้ยงหน้าเดิมครับ ที่ยังลงสนามไม่ได้นะครับ คาดว่าวันนี้ครับรอยฮอดสันนะครับ จะวางหมากในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ มีออสซงเน่เอดูอาร์นะครับ กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแดนหน้านะครับ และใช้ เอเบเรซี่เอเซ่นะครับ คอยปั้นเกมบุกอยู่ด้านหลังนะครับ มีดีนเฮนเดอร์สันนะครับ เป็นผู้รักษาประตูนะครับ นาธาเนียลคลายนะครับ แบ็คขวา ไทรัสมิเซลแบ็กซ้ายนะครับโจคิมแอนเดอร์สันนะครับกับมาร์คเกฮีนะครับยืนคู่เซนเตอร์ แดนกลางครับวันนี้วางเจฟเฟอร์สันเลอมาครับวิลฮิลส์จอร์แดนอาร์ยู เอเบเรชีเอเซ่และเจฟฟี่สลุปนะครับคอยทำเกมรุก ส่วนทีมเยือนเอฟเวอร์ตันนะครับของกุนซือชอนไดครับฟอร์มตอนนี้เริ่ม drop ลงมากแล้วนะครับ เกมล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับวูฟแฮมตันอย่างหมดสภาพครับสามประตูต่อศูนย์นะครับ ความพร้อมของเอฟเวอร์ตันวันนี้นะครับจะไม่มีชื่ออินดิซากูเอเย่นะครับแอสลีย์ยังเดเลอัลลี่นะครับซึ่งเดี้ยงอยู่นะครับ ทั้งสามรายนะครับส่วนทางด้านของอับดุลไลดูกูเล่นะครับต้องรอเช็คความฟิตนะครับคาดว่าวันนี้ครับชอนไดจะจัดทัพมาเยือนพาเลซในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ มีโจแดนพิกฟอร์ดนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ แบ็กซ้ายขวาครับเป็นเชมัสโคแมนนะครับแล้วก็ วิตาลีมิโคเลนโกนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นเจมส์ทาคอฟสกี้และ จาเรสเบนเวตนะครับ ส่วนกลางนะครับกลางรุกนะครับมีแจ็คเฮริสันอามาดูโอนาน่าเจมส์กาสเนอร์อังเดโกเมส มีเดไวท์แม็กเนลและเบโต้นะครับคอยลาดตะข่าย นะครับ วิเคราะห์เกมวันนี้นะครับพาเลซนะครับยามเล่นในบ้านผมมองว่าเหนียวนะครับพาเลซแพ้ยากนะครับเล่นในบ้าน ที่แพ้นะครับก็จะแพ้แต่ทีมใหญ่ๆครับอย่างเชลซีลิเวอร์พูลนะครับส่วนทีมอ่าระดับเดียวกันนะครับพาเลซจะเก็บชัยได้ นะครับหรือไม่ก็เสมอนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ คู่นี้แฮนดิแคปนะครับเปิดออกมาให้พาเลซนะครับเป็นต่อที่ ปอปาตากลมนะครับผมชอบพาเลซครับคู่นี้ผมมองว่าพาเลซจะเปิดบ้านเอาชนะเอฟเวอร์ตันที่กำลัง ไขว้เขวที่กำลังลุ่มลุ่มดอนได้นะครับคู่นี้เชียร์พาเลซครับ คู่ที่สองนะครับเราก็ไปที่ฟุตบอลลาลิก้า สเปนนะครับเซบีย่าครับจะเปิดบ้านพบกับแอธเลติก บิลเบานะครับ คู่นี้ head to head เจอกันมาห้านัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านเซบีย่าชนะสามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งและแอธเลติก บิลเบาชนะหนึ่งครั้งส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับ หกนัดหลังสุดนี้เซบีย่านะครับโหฟอร์มเหมือนจะกู่ไม่กลับนะฮะ แพ้สี่ชนะสองนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้แอตเลติโกมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนแอตเลติก บิลเบาฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับหกนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสองนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับ อันดับตารางคะแนนในตอนนี้เซบีย่านะครับแข่งสิบแปดนัดชนะแค่สามเสมอเจ็ดแพ้แปดนะครับมีสิบหกแต้มห่างจากโซนตกชั้นแค่สามคะแนนนะครับส่วนแอตเลติก บิลเบาทีมเยือนนะครับแข่งสิบแปดนัด ชนะสิบเสมอห้าแพ้สามมีสามสิบห้าแต้มครับรั้งอันดับห้าของตารางลาลิก้า สเปนครับตามหลังจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดอยู่สิบแต้มนะครับ เรามาดูความพร้อมของเซบีย่าเจ้าบ้านกันก่อนนะครับวันนี้ครับเซบีย่าจะไม่มีแน่ๆก็คือออยานิลันนี่ครับ โรอิกบาลเดมาเรโนดิอาสตองกี้นิยองซูเคซุสนาบาสเอลิกลามิล่ามากอสอาคุนยาโดดี้ลูเกบากิโอ โคอันจอแดนและเฟนันโดนะครับรวมไปถึงยูเซฟเอลเนเซรีนะครับที่ต้องไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับกับทีมชาติโมร็อกโก วันนี้เซบีย่ามีตัวเลือกในการจัดทัพน้อยนะครับก็คาดว่าจะเป็นหน้าเดิมๆนะครับอย่างพวกซูโซลูกัสโอกัมโปสลาฟาเมียนะครับเป็นสามประสานในแดนหน้า ส่วนผู้รักษาตัวครับวันนี้ใช้มาโกดิเมโตวิชนะครับแบ็คซ้ายขวาเป็นกิเก้สลาสนะครับกับ บูบาการีซูมารีนะครับคู่เซนเตอร์เป็นเซคิโอลามอสกับเนมันยากูเดล วันนี้แดนกลางครับวางควนลูซานเชสอีวานลาคิติกและบูบาการีซูมาเร่นะครับมีอาโดเปโดซาซูโซลูกัสอากัมโปสและลาฟาเมียนะครับเป็นสามประสาน วันนี้แอตเลติกบิลเบานะครับมาเยือนก็มีตัวเจ็บพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเยรายอัลบาเรสออสการ์เดอมากอสลุยส์เดอกาลาเลตาและดานี่กาเซียนะครับขณะที่แนวรุกอย่างอินยากี้วิลเลียมนะครับก็ต้องเดินทางไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพนะครับกับทีมชาติกาหน้า ครับว่าวันนี้ครับแอตเลติกบิลเบาจะมาเยือนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีกอก้ากูเรเซต้านะครับปักหลักหน้าเป้าครับส่วนอินยากี้วิลเลียม นะครับน่าจะไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าต้องเดินทางไปรับสายศึกทีมชาติกาหน้า วันนี้ผู้รักษาประตูใช้อูไนซิมอนนะครับ แบ็กซ้ายขวาเป็นอินยิโกเลกูเอนะครับและก็ยูริอันเดเอเรรานะครับผู้เซนเตอร์เป็นดานี่บิเบียนกับไอตอปาเรเดสนะครับแดนกลางวางเบยัสปราดอสนะครับนิโกวิลเลียมโออีฮานซานเกสนะครับ ก็แผงหน้ามีอเล็กซ์เบเรนเกกับกอก้ากูรูเซตานะครับ วิเคราะห์บอลคู่นี้กันหน่อยนะครับเซบีย่านะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากนะครับถ้าผลงาน ที่แพ้ถึงสามจากสี่นัดที่ผ่านมานะครับในศึกลาลิก้าแล้วยิงใครไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหแล้วย่ำแย่จริงครับตอนนี้เซบีย่าแล้วมีปัญหาคือตัวหลักบาดเจ็บ เยอะพอสมควรนะครับเซบีย่าตอนนี้สภาพทีม เหมือนเป็นคนพิการนะครับเซบีย่าส่วนทีมเยือนครับถึงแม้ว่าตัวที่จี๊ดจ๊าดนะครับจะ ไปเล่นศึกแอฟริกันอย่าง อินยากี้วิลเลียมนะครับแต่ก็ยังมี บรรดาพวกอเล็กซ์เบเลเกอร์นะครับกอก้ากรูเซต้านะครับที่ยังพอฝากความหวังไว้ได้ คู่นี้แฮนดิแคปเปิดออกมานะครับให้แอตเลติกบิลเบานะครับเป็นต่อที่ปอป่านะครับคู่ที่ผมวางแอตเลติกบิลเบานะครับชอบมากครับวันนี้ผมว่า บุกมานะครับไม่แพ้นะครับ อย่างแย่ก็เสมอนะครับแต่ผมมองไปถึงว่าให้บิลเบาชนะด้วยนะครับ คู่ที่สามครับเราก็ยังอยู่ในฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับลาสพัลมาสจะเปิดบ้านต้อนรับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาคู่นี้เริ่มเตะกันเวลาตีสามครึ่งนะครับตามเวลาบ้านเรานะฮะ Head to Head คู่นี้เจอมาห้านัดหลังสุดบาร์ซ่าเก็บชัยสี่ครั้งนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งลาสพัลมาสศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับหกนัดหลังสุดลาสพัลมาสชนะสองเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับแอธเลติก บิลเบาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนบาร์เซโลนานะครับหกนัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดก็ ไปแพ้กับคลับอเมริกาในนัดกระชับมิตรสโมสรสามประตูต่อสองนะครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนในตอนนี้นะครับลาสพัลมาสเจ้าบ้านนะครับแข่งสิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้เจ็ดมียี่สิบห้าแต้มรั้งอันดับสิบของตารางคะแนนลาลิก้าในตอนนี้นะครับส่วนบาร์เซโลนา แข่งสิบแปดนัดนะครับชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้สองมีสามสิบแปดแต้มอยู่อันดับสามของตารางคะแนนนะครับตามหลังจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดอยู่เจ็ดแต้ม ลาสพัลมาสเจ้าบ้านนะครับวันนี้ก็ยังมีแข้งหลักนะครับที่เดี้ยงเจ็บอยู่ก่อนแล้วอย่างพวกอัลบาโรรามอสกับฟาบิโอกอนซาเลสนะครับแต่ข่าวดีมากวันนี้คือจะได้คิเลียนโรดริเกสนะครับห้องเครื่องตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมายืนคุมแดนกลางนะครับ คาดว่าวันนี้ครับลาสพัลมาสจะจัดทัพต้อนรับบาร์เซโลนาด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นอัลบาโรบาเยสนะครับแบ็กซ้ายขวาเป็นอเล็กซ์ซัวเรสกับเซกี้กาโดนานะครับคู่เซนเตอร์เป็นซาอูโคโคกับมิก้ามามอลนะครับ แดนกลางครับวันนี้วางคาบี้มูนยอสกับมักซิโมเปโรเน่นะครับคิเลียนโรดริเกสนะครับช่วยกันขับเคลื่อนแดนกลางสามประสานวันนี้ใช้มาวินสปาร์คมูเนลเอลฮัตดัดดี้และซานโดรนะครับวันนี้ถือว่าตัววันนี้ ลาสพัลมาสไม่ได้ขี้เหร่นะครับถือว่าเป็นตัวหลักแทบจะทั้งทีมนะครับวันนี้ ส่วนทีมเยือนครับอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับวันนี้จะไม่มีมาร์คอันเดสเตเกนนะครับในด่านมือหนึ่งรวมถึงพวกอิยาโกมาติเนสมาร์กอสอลองโซคาบี้และข่าวร้ายล่าสุดครับเปดดี้นะครับก็เดี้ยงเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับ แต่ก็ยังมีโชคดีนะครับคือได้แฟรงกี้เดยองนะครับพ้นโทษแบนกลับมายืนแดนกลาง วันนี้ครับบาร์ซ่าจะมาเยือนด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอินากี้เปนย่านะครับแบ็กซ้ายขวาเป็นเจากันเซโร่กับโรอิกบาเด้นะครับผู้เซนเตอร์เป็นโรนันอรันโคกับชอกุนเด้ วันนี้แดนกลางวางเซกี้โรเบโตแฟรงกี้เดยองและอิลคายกุนโดกันสามประสานเป็นราฟินยาเฟรานตอเรสและโรเบิร์ตเรวันดอฟสกี้นะครับ ลาสพัลมานะครับช่วงหลังมานะครับเหมือนฟอร์ม drop ลงไปนะครับแต่มีเกมเหย้าเป็นจุดขายนะครับลาสพัลมาสนะครับชนะถึงสี่นะครับในหกแมตช์หลังนะครับและแพ้แค่เกมเดียวจากแปดนัดนะครับ ส่วนบาร์เซโลนานะครับ drop ไปยังเห็นได้ชัดนะฮะ เก็บชัยชนะได้เพียงสองจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับรวมถึงเกมเยือน คือว่าบาร์ซ่าเกมเยือนนะครับ ไม่ดีนะครับช่วงหลังๆมานะครับไปเยือนใครก็โดนตลอดนะครับกับแฮนดิแคปที่เปิดออกมานะครับให้บาร์ซ่าเป็นต่อนะครับหนึ่งเมตรผมมองว่าคู่นี้ลองลาสพัลมาสได้นะครับ ผมมองว่าวันนี้ยิงไม่ขาด ยังไงก็ไม่ขาดแน่นอนนะครับผมให้บาร์ซ่าเสมอด้วยนะครับวันนี้คู่นี้ผมเชียร์ลาสพัลมาสนะครับ ครบถ้วนนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกครับคริสตัล พาเลซนะครับ พบเอฟเวอร์ตันนะครับคู่นี้ผมชอบคริสตัล พาเลซนะครับคู่นี้วางคริสตัล พาเลซได้เลย คู่ที่สองเซบีย่าพบแอธเลติก บิลเบานะครับ เซบีย่าเจ้าบ้านช่วงนี้ฟอร์มห่วยมากนะครับแล้วมาเจอบิลเบาที่กำลังมั่นใจและยังไม่แพ้ใครของนัดหลังสุดคู่นี้ผมวางไว้ที่แอธเลติก บิลเบา คู่ที่สามลาสพัลมาสกับบาร์เซโลนานะครับ ลาสพัลมาสนะครับตัวหลักๆแทบจะอยู่กันครบนะครับจะไม่มีแค่ฟาบิโอกอนซาเลสนะครับ แต่บาร์ซ่านะครับตัวเจ็บเยอะครับตัวดาวรุ่งอย่างกาบี้เปดรี้นะครับก็เจ็บนะครับคู่นี้ผมมองว่าบาร์ซ่า มาแพงไปหน่อยนะครับคู่นี้ผมวางลาสพัลมาสนะครับ ครบถ้วนครับบอลสามคู่ในค่ำคืนนี้นะครับผลกันครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้พบผมได้ในคลิปวิเคราะห์บอลพรุ่งนี้กราบสวัสดีครับ